กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในขึ้นเหนือณจังหวัดเชียงใหม่ นำผู้ประกอบการรับซื้อหอมหัวใหญ่ ในแหล่งปลูกจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตันเพื่อช่วยดูดซับผลผลิตในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลทำให้ไม่ล้นตลาดและยังได้ราคาดีตามที่เกษตรกรต้องการโดยกรมการค้าภายในยังมีแผนเชิงรุกกับสินค้าเกษตรทุกชนิด วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิทยากรมณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายในนำผู้ประกอบการรับซื้อหอมใหญ่ณจังหวัดเชียงใหม่ โดยเปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพิชัย นริธพันธ์ได้มีข้อสั่งการให้กรมเร่งเตรียมแผนบริหารจัดการสินค้าเกษตรก่อนช่วงฤดูกาลผลผลิตเพื่อดูแลราคาสินค้าเกษตร ให้ได้ราคาดีโดยเฉพาะสินค้าประจำภาคอย่างหอมหยวน ซึ่งกรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ราคาและตลาดอย่างใกล้ชิด และเพื่อเป็นการดำเนินการเชิงรุกกรมจึงได้จัดกิจกรรมเชื่อมโยงตลาดให้กับเกษตรกรโดยตรงเพื่อตัดปัญหาพ่อค้าคนกลางกดราคารับซื้อ โดยกรมการค้าภายในได้นำผู้ประกอบการรับซื้อถึง สิบเก้า รายได้แก่ห้างค้าปลีกค้าส่งผู้รวบรวมห้องเย็นรวมถึงสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อมารับซื้อหอมหัวใหญ่กับสหกรณ์ผู้รวบรวมโดยตรง โดยปริมาณรับซื้อในวันนี้จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตันซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมโยงครั้งสำคัญที่ทำให้ราคาของหอมหัวใหญ่ได้ราคาดีโดยการซื้อขายได้ตั้งราคานำตลาดซึ่งจะทำให้ราคาซื้อขายทั่วไปสูงตามไปด้วย ในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์โดยมีนายทรัพย์อินทนนท์ ประธานกรรมการสหกรณ์ผู้ปลูกหอมหัวใหญ่บ้านการพัฒนาเป็นผู้ประสานเกษตรกรในชุมชนในการรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรทั้งหมด ทั้งนี้ผลผลิตปกติปริมาณหอมใหญ่ทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ตันผลผลิตปีนี้มีปริมาณผลผลิตเพิ่มมากขึ้นจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยโดยที่จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นพื้นที่เพาะปลูกที่ใหญ่ที่สุดมีพื้นที่เพาะปลูกได้ผลผลิตประมาณ สองหมื่นสองพัน ตันซึ่งขณะนี้ผลผลิตได้ออกสู่ตลาดแล้วประมาณ สี่พันสี่ร้อย ตันคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมด กิจกรรมครั้งนี้ทำให้เกษตรทุกคนมีรอยยิ้มที่สามารถขายสินค้าได้ราคาที่ดี ทั้งนี้ต้องเรียนว่าคุณภาพหอมใหญ่ในปีนี้ดีมาก เนื่องจากอากาศหนาวเย็นทั้งนี้ขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรขอให้เลือกพันธุ์ที่ตลาดมีความต้องการ รวมไปถึงได้ผลผลิตที่มีปริมาณมากขึ้น และได้รับทราบว่าปีนี้มีผลผลิตถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ก็หวังว่าถ้าเลือกพันธุ์ได้เหมาะสมก็จะได้ผลผลิตมากขึ้นถึง ห้าพัน ถึง หกพัน กิโลกรัมต่อไร่ต่อไป ปัจจุบันราคาหอมหัวใหญ่อยู่ที่ค่ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท ซึ่งถือเป็นราคาที่เกษตรกรพอใจ นายวิทยากรกล่าวทิ้งท้าย สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
นี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับได้รับมอบหมายมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านพิชัยนริตพันธ์นะครับท่านได้รับการประสานงานจากท่านสสสุรพลนะครับผมท่านเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อกังวลกับราคาหอมใหญ่นะครับซึ่งปีนี้ต้องเรียนว่ามีผลผลิตนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยผลผลิตปกติเนี่ยนะครับหอมใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ตันนะครับโดยที่มีเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดใหญ่สุดเนี่ย มีพื้นที่เพาะปลูกได้ผลผลิตถึงประมาณ สองหมื่นสองพัน ตัน และขณะนี้นะครับผลผลิตได้ออกแล้วสู่ตลาดแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือก็ ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ตันได้ประสานเข้ามานะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมการค้าภายในเข้ามาจัดกิจกรรมเชื่อมโยงและดูแลนะครับซึ่งเราเองได้ประสานกับทางท่าน ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งวันนี้ได้มอบหมายท่านรองผู้ว่านะครับมาร่วม งานกับเรานะครับแล้วก็ทาง แม่งานที่สำคัญนะครับลุงทรัพย์นะครับก็คือ ผู้ที่ได้ นะครับเอา สิ่ง เกษตรกรนะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับ ในการรวบรวมนะครับเพื่อจะมาประสานกับทางผู้ประกอบการซึ่งวันนี้เรามีผู้ประกอบการนะครับมาร่วมงานถึงสิบเก้ารายนะครับในการที่จะมาเข้าซื้อนะครับดึงนะครับผลผลิตออกจากตลาดไปนะครับซึ่งผู้ประกอบการทั้งทั้งสิบเก้ารายเนี่ยมีตั้งแต่ห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับเย็นแล้วก็สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มีรอยยิ้มได้นะครับในการที่สามารถจะขายสินค้าได้ราคาที่ดี